สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะวันนี้มาทานข้าวกันดีกว่าค่ะพี่จอยออกมาธุระข้างนอกนะคะมีความจำเป็นจะต้องทานข้าวข้างนอกนะคะวันนี้ร้านข้าวต้มค่ะร้านประจำใจนะคะวันนี้พี่ อ่าจอยต้องอ่าพึ่งร้านนะคะร้านข้าวต้มนะคะวันนี้ไม่ทำกับข้าวเนาะ วันนี้พี่จอยสั่งอะไรมากินบ้างนะคะ ก็อ่า นี่ค่ะ ยำไข่เยี่ยวม้านะคะยำไข่เยี่ยวม้าที่แสนอร่อยนะคะ อืมมันอร่อยตรงที่ว่ามันมีขิงดองนะคะ อ่ามันมันทานบ่อยไม่ได้นะคะนานๆทานทีไม่เป็นไรนะคะไข่เยี่ยวม้านะคะ แล้วก็จะมีถั่วนะคะถั่วทอด ประมาณนี้นะคะ ก็อร่อยค่ะอร่อยมากๆอร่อยนะคะแต่ว่าอย่าทานบ่อยนะคะ แล้วก็มีผักผัก บุ้งนะคะผัดผักบุ้งไฟแดงนะคะ ผักบุ้งหมูกรอบนะคะข้าวต้มร้อนๆแล้วก็หมูเค็มนะคะ หมูเค็มจิ้ม อ่า น้ำพริกน้ำปลาอะไรประมาณนี้นะคะแต่ของเขาไม่เค็มนะคะไม่เค็ม นี่ค่ะผัดผักบุ้งที่แสนอร่อยนะคะ มาค่ะมาค่ะทานด้วยกันเลยนะคะทานด้วยกันนะคะขอบคุณมากค่ะ